กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยในช่วง
สวยแซ่บเวอร์ค่ะ
สวยแซ่บเวอ ร์โอ้โหสำหรับช่วงนี้นะเราจะมาพูดเรื่องความสวยความงามกันโดยเฉพาะเลยแต่ว่าวันนี้ที่เรานำมาฝากกันนี้ไม่ใช่เทคนิคการความสวยความงามตั้งแต่หัวจรดเท้านะเป็นเรื่องกลิ่นตัวเป็นยังไงบ้างคะน้องวิวเรื่องกลิ่นตัว
เออ <chuckles> ค่ะ อืม อา โอ้โฮ กลิ่นตัวจริงๆแล้วเนี่ย
สมัยวัยรุ่นมีไหม
สมัยวัยรุ่นเคยเหมือนกันนะเคยแบบเพราะว่าในช่วงที่แบบประมาณม3ม4เงี้ยเรามีการเรียนวิชาพละศึกษาถูกไหม่
ใช
ทีเนี้ยพอเราเริ่มแบบมีฮอร์โมนเปลี่ยนไปเริ่มแบบมีประจำเดือนหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชมค่ะกลิ่นตัวเริ่มมาเรียนพละเสร็จบางทีแบบทั้งห้องอะพี่อิ๋วแบบเด็ก
ค่ะ กลิ่นตลบอบอวนเลย
ถูกต้องเด็กบางคนก็ยังเหมือนตอนนั้นเรายังเด็กอยู่เนาะเด็กบางคนก็ยังไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มโตเป็นสาวนะกลิ่นเราเริ่มมาแล้วนะเพราะฉะนั้นแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราต้องมีวิธีแก้ไขแล้วล่ะช่วงนั้นถูกต้อง
ตอนวัยรุ่นตอนมัธยมเราไม่รู้นะเรื่องกลิ่นตัวนี่ว่าเราต้องซื้อลูกกลิ้งมาทาเพื่อดับกลิ่นตัวอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่รู้เออ
ถูกต้องค่ะ แต่ก่อนใช้ไอ้นี่นะพี่อิ๋วแบบ
ใช้อะไรอะ
วิธีคุณแม่ใช้สารส้ม
เป็นยังไงช่วยได้ไหม
เฮ้ยสารส้มมันเป็นแบบเหมือนก้อนผลึกใสๆคุณผู้ชมค่ะแล้วแบบว่าเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้แบบหาได้ง่ายเพราะว่าแบบตามเซเว่นอาจจะแบบเขาปรับมาแล้วให้มันแบบกลมมนใช้ง่ายแต่สมัยก่อนพี่อิ๋วเชื่อไหมว่ามันเป็นก้อน
ค่ะ เป็นก้อน
ซึ่งแบบถ้าฝนไม่ดีอ่ะบาด
บาดใช่ไหมเป็นก้อนแข็งๆอะเออเคยเห็นเหมือนกัน
จริง ถูกต้อง ถูกต้องแต่ว่ามันใช้ได้ผลเหมือนกันนะ
ค่ะใช้ได้ผลอันนี้เป็นกลิ่นเอ๊ยเป็นวิธีธรรมชาติตั้งแต่ไหนแต่ไรที่เขาบอกว่าใครที่มีกลิ่นตัวเนี่ยก็ให้ใช้สารส้มมาใช้บริเวณรักแร้ของเรานะคะแต่ว่าวันนี้ปัญหากลิ่นตัวเนี่ยต้องบอกว่าป้องกันได้ง่ายๆเลยนะคะถือว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะที่เราจะมานำปฏิบัติตัว
กลิ่นไม่มาเหมือนกันค่ะ ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ข้อแรกเลยนั่นก็คือการใช้สบู่ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะซึ่งสบู่ประเภทช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนี้จะช่วยดับกลิ่นตัวของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่ามันสามารถขจัดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการก่อให้เกิดกลิ่นตัวนั่นเองค่ะอีกทางเลือกหนึ่งนะคะกรณีที่คุณใช้สบู่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วยังไม่ได้ผลเนี่ยควรที่ใช้สบู่ที่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อหรือว่าควรที่จะมีการทายาปฏิชีวนะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของยาฆ่าเชื้อรานั่นเองค่ะโอ้โหบางคนกลิ่นตัวแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ อืม โอ้โฮ อืม จริงๆบางคนแบบว่าเอาจริงๆปัญหาสุขภาพบางทีมัน
ค่ะ
ไม่ได้มาจากแบบว่าใครสกปรกอย่างเดียวนะพี่อิ๋วค่ะบางทีแบบปัญหากลิ่นตัวมาจากการแบบระบบภายในเราอาจจะไม่ดีระบบต่อมน้ำเหลืองอาจจะไม่ดีหรือแม้แต่ปัญหากรรมพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายวิธีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะมาช่วยกลิ่นตัววันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววิธีที่เรามายกมาฝากเนี่ยลองหยิบไปสักวิธีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งวิธีกันค่ะ วิธีนี้เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นรุนแรง หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าเวลาเราทานอาหารจำพวกที่มีกลิ่นแรงกลิ่นฉุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีส่งผลต่อร่างกายของคนเราค่ะ เพราะว่าเวลาเหงื่อขับออกมาเนี่ยกลิ่นไม่พึงประสงค์พวกนั้นก็จะขับออกมาด้วย อย่างเช่นอาหารพวกนี้ที่วิวกล่าวถึงอาจจะเป็นพวกทุเรียนค่ะ
ค่ะ
สตอ กระเทียม ชะอม หมูไก่ ตับ แกงกะหรี่ รวมไปถึงเครื่องเทศต่างๆค่ะ เพราะว่าจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยเวลาทานเข้าไปอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายปุ๊บ เวลาเราขับออกมาในรูปแบบของเหงื่อเนี่ยกลิ่นพวกนี้เนี่ยก็จะตามออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าทานไม่ได้อย่างกระเทียมเนี่ยจริงๆแล้วมีคุณสมบัติมีประโยชน์มากมาย แต่ว่าอยากจะให้แบบลดปริมาณในการทานลงบ้าง
ค่ะ
บางคนอาจจะทานแบบชอบกระเทียมจัดเลยอ่ะ บางทีกินสุกี้อ่ะใส่กระเทียมซะเต็มถ้วยเลยพี่อิ๋วแบบแทบไม่เหลือน้ำจิ้มให้ทานแล้วว่าแต่ทานกระเทียมเป็นก้อนๆเลย
ค่ะ ใช่เออบางคนเขาชอบทานมากไงเอออันนั้นก็ทานเยอะไปไหม <chuckles>
เยอะไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเหงื่อออกก็เลยแบบลองสังเกตดูนะว่าทำไมกลิ่นตัวถึงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าห้ามทานนะทานได้ค่ะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงบ้างแบบว่าอาจจะทานแบบไม่เยอะปริมาณแบบลดปริมาณลงแค่นั้นเอง
ก็คงต้องบอกว่าอาหารที่น้องวิวพูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชะอมกระเทียมสตออะไรพวกนี้นี่โอ้โฮกลิ่นรุนแรงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่แบบว่าออกมาทางกลิ่นร่างกายของเรานะตามตัวเรานะก็ออกมาทางลมหายใจด้วยเวลาพูดขนาดเราแปรงฟันอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังมีกลิ่นยังติดอยู่เลยนะ
อา เวลาลมหายใจเวลาพูดถูกไหม กลิ่นยังติดอยู่ถูกต้อง
ค่ะอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือการเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อพบว่าตัวเองเนี่ยมีกลิ่นตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าการใส่เสื้อผ้าชุดเดิมๆนานๆเนี่ยก็จะก่อให้เกิดกลิ่นตัวได้ง่ายขึ้นเนื่องจากเหงื่อเนี่ยออกตามร่างกายทุกครั้งเวลาที่เราขยับตัวไม่ว่าทำอะไรนะคะมันก็จะมีเหงื่อออกไม่มากก็น้อยดังนั้นเหงื่อที่ไหลออกมาเสื้อผ้าจึงเป็นสิ่งแรกเลยนะคะที่จะไปสัมผัสกับเหงื่อดังนั้นเมื่อคุณใส่เสื้อผ้าชุดเดิมนานๆเนี่ยก็จะยิ่งเป็นที่สะสมของเหงื่อมากขึ้นกลิ่นตัวก็จะแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยในขณะที่การเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆก็จะช่วยทำให้กลิ่นตัวเนี่ยลดน้อยลงช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นนะคะไม่เป็นอาการคันตามเนื้อตามตัวอีกด้วยค่ะบางคนนี่มีกิจกรรมที่จะต้องทำตั้งแต่เช้าจรดมืดจรดค่ำเลยดึกดื่นเลยนะคะก็ต้องมีการเตรียมชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยบางคนเลิกงานตอนเย็นอย่างเงี้ยอยากจะไปออกกำลังกาย
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม ถูกต้อง ค่ะ
ก็เปลี่ยนชุดไม่ใช่ว่าแบบโอ้โฮ
ก็ยังใส่ชุดนั้นอืม
ก็ยังใส่ชุดเดิมชุดนั้นนะลองเปลี่ยนหลายๆชุดดู
บางคนอย่างที่อยู่ช่วงเนี้ยคนชอบทำกิจกรรมในร่มกันเยอะแบบไม่ว่าจะเป็นการตีกอล์ฟในร่มหรืออะไรก็ตามโดยชะล่าใจว่าเฮ้ยฉันก็ทำกิจกรรมในร่มอะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันคงไม่เหม็นหรอกอย่างบางคนชอบแบบโยนโบว์ลิ่งอะไรเงี้ยเออฉันไม่มีเหงื่อหรอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผิวบอกค่ะเตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนดีกว่าเนาะเพราะแบบเวลาเราออกไปข้างนอกเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะเจอใครหรือเราจะเจอผู้ใหญ่หรือแบบอยู่ๆแบบนัดคุยงานกระทันหันเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิกภาพเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ
ฉันไม่มีเหงื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะก็การเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆนี่ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นด้วยนะบางทีอุ๊ยขึ้นรถขึ้นรารถเมล์หรืออะไรอย่างเงี้ยร้อนด้วยไม่รู้เปื้อนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ค่ะ เออ
ลองเตรียมเสื้อผ้ามาอีกสักชุดหนึ่งเนาะเวลาจะไปที่ไหนอีกหลายๆที่ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะอันนี้ยังหนีไม่พ้นเรื่องเสื้อผ้าค่ะสำหรับคำแนะนำเรื่องกลิ่นตัวมิวเขาบอกว่าให้ลองเลือกใส่เสื้อผ้าหลวมๆเพราะว่าถ้าเราสมมติเราใส่เสื้อผ้าที่คับแน่นเกินไปหรือว่ารัดแน่นเกินไปเนี่ยจะทำให้เหงื่อไคลที่ไหลออกมาเนี่ยไม่สามารถระบายออกไปได้หมดทำให้เกิดความอับชื้นพอเกิดความอับชื้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดส่งผลให้เกิดกลิ่นเหม็นอย่างแบบยกตัวอย่างง่ายๆเวลาคุณผู้ชมตากผ้าแล้วผ้าไม่แห้งเนี่ยกลิ่นแบบเหม็นมากๆถูกไหมพี่อิ๋ว
ค่ะ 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 กลิ่นอับ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าแค่ผ้าที่เราซักอับขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นตัวเราล่ะถ้าเป็นกลิ่นเหงื่อของเราล่ะมันจะขนาดไหนคะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองใส่เสื้อผ้าที่หลวมๆดูบ้างซึ่งเสื้อผ้าที่หลวมๆเนี่ยวิวไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยฉันไซส์
ค่ะ
S แต่ฉันต้องไปใส่เสื้อผ้าไซส์
ค่ะ
L ไม่ใช่ค่ะแต่หมายถึงว่าให้ใส่เสื้อผ้าที่เราสามารถแบบใส่แล้วขยับเขยื้อนร่างกายได้คล่องตัวค่ะหรือแม้แต่แบบว่าเคลื่อนไหวได้สะดวกสบายที่สุดเพราะนั่นแหละถือว่าเป็นเสื้อผ้าในไซส์ที่เหมาะกับเรา
ค่ะ ค่ะ ก็ใส่อะไรที่มันสบายๆตัวเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องหลวมมากแต่ให้สบายๆโล่งๆหน่อย
ใช่ค่ะ
เออ ไม่ใช่รัดติ้วนะ แทบหายใจไม่ออกอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้แบบ
กับอีกส่วนพี่อิ๋วอีกส่วนที่แบบหลายๆคนมองข้ามไปอ่ะฉันก็ใส่เสื้อผ้าแบบอย่างที่คุณวิวบอกแล้วไงอย่างที่แบบมันพอดีตัวแบบหลวมๆนิดนึงแต่ลืมไปว่าชั้นในของเราเนี่ยดันไปใส่รัดไง
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อในหรือแม้แต่ underwear เขาบอกว่า
ก็ยิ่งอับเข้าไปใหญ่
ถูกต้องค่ะเพราะว่าผิวหนังบริเวณส่วนนั้นอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เอาออกมาโชว์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ใครอ่ะอากาศจะเข้าไประบายยังไงได้อ่ะถูกไหมพี่อิ๋วคะก็เลย
เหงื่อมันก็จะหมักหมมอยู่ในชุดชั้นในที่รัดๆเราอยู่นั่นน่ะ
ถูกต้องชุดชั้นใน ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ชุดชั้นในก็เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะลองเลือกเนื้อผ้าที่แบบเบาสบายแล้วก็ไม่รัดจนเกินไปบางคนแบบว่าขอโทษนะพี่อยู่หน้าอก
ค่ะ
คับ B แต่ไปใส่คับ A เพื่ออยากจะให้มันดันขึ้นมาทีเนี้ย
ค่ะ
โอ้โหเหงื่อเกิดความหมักหมมทีนี้ก็ระบายอากาศกันไม่ได้ทีนี้หายใจกันไม่ออกอีก
อีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมหลายๆท่าน ที่ทราบว่าตัวเองนี่มีกลิ่นตัวแรง แต่แก้ปัญหากันที่ปลายเหตุเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้แก้ที่ความสะอาดหรือว่าการสวมใส่เสื้อผ้าที่หลวมๆ ก็คือการฉีดน้ำหอมดับกลิ่นเหม็นของตัวเองไปเลย
โอ้โห เรียกได้ว่าแบบพอกลิ่นเหม็นน่ะมาตีกับกลิ่นน้ำหอมมันยิ่งไปกันใหญ่ถูกไหมพี่อิ๋วโอ้
<chuckles> กลิ่นเหม็นมาตีกับกลิ่นน้ำหอมนี่รวมกันเป็นกลิ่นอะไรเนี่ย <chuckles> เวลาเราเดินผ่านนี่นะ
คิดอะไรไม่รู้ จริงๆ
จะเป็นลม
ถูกต้องค่ะเอาเป็นว่าค่ะใช่ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะใครที่มีปัญหากลิ่นตัวเนี่ยลองเอาวิธีทั้ง4วิธีของวิวพี่อิ๋วเนี่ยไปลองใช้ดูนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเวลาหมดเวลาแล้วล่ะพี่อิ๋วค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากคุณผู้หญิงอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีค่ะ
อันนี้ฝากไว้หน่อยเนาะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ